มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทะเบียนรถเคลื่อนสมเด็จพระญาณวชิโรดม เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน เวลา 17:29 นาทีสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยัง อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล เถาบุญนนทวิหาร เขตพระโขนง ณ เมรุ หลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระญาณวชิโรดม เดิมชื่อวิริยัง บุญทีกุล เป็นบุตรของขุนเพ็ญพาชยารม กับนางมั่นบุญทีกุล เกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2463 ที่จังหวัดสระบุรี เมื่ออายุ 11 ขวบได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนวัดสุปัฏนาราม จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นบิดามารดาส่งให้ไปอยู่วัดกลางหรือว่าวัดพระนารายณ์มหาราช จังหวัดนครราชสีมา โดยมีความมุมานะเรียนบาลีไวยากรณ์ เมื่ออายุ 14 ปี พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ได้นำบวชเป็นชีปะขาว และบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 16 ปี เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2477 ณ วัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา สมเด็จพระญาณวชิโรดม ถึงมรณภาพด้วยอาการสงบด้วยโรคชรา ในวันที่ 22 ธันวาคม 2563 สิริอายุ 100 ปี 11 เดือน 15 วัน 80 พรรษา และเพจเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดัง สลาก 5 ภาค ได้เผยทะเบียนรถเคลื่อนโกศสมเด็จพระญาณวชิโรดมค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ